สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 28 เมษายน ปี 2024 เรามาดูโปรแกรมฟุตบอลและฟุตซอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่ามีทีมไหนลงสนามกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตซอลกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในวันนี้เวลา 12 นาฬิกาก็เป็นการชิงตั๋วไปเล่นฟุตซอลโลกนะครับ อัฟกานิสถานจะพบคีร์กิสถาน 2 ทีมนี้ใครชนะก็จะได้สิทธิ์ไปเล่นฟุตซอลโลกนะครับ ส่วนเวลา 15 นาฬิกาก็เป็นการชิงอันดับที่ 3 นะครับ ในศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย ทาจิกิสถานจะพบกับอุซเบกิสถาน และเวลา 18 นาฬิกาก็เป็นรอบชิงชนะเลิศในศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียนะครับ ทีมชาติไทยจะพบกับอิหร่าน คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางทีสปอร์ต 7 นะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันบ้างนะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 35 เวลา 20 นาฬิกาท็อตแนมฮอตสเปอร์จะพบกับอาร์เซนอล บอร์นมัธจะพบกับไบรตัน และเวลา 23 นาฬิกา 30 นาทีนอตติงแฮมฟอเรสต์จะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ทั้ง 3 คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางทูพรีเมียร์ HD1 และทูพรีเมียร์ HD3 โปรแกรมฟุตบอลลาลิกาสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 33 เวลา 19 นาฬิกาคาดิสจะพบกับเรอัลมายอร์กา เวลา 21 นาฬิกา 15 นาทีกรานาดาจะพบกับโอซาซูนา เวลา 23 นาฬิกา 30 นาทีบียาริวจะพบราโยเบกาโน และเวลาตี 2เรอัลเบติสจะพบกับเซบียา ทั้ง 4 คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต 3 โปรแกรมฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 34 เวลา 17 นาฬิกาอินเตอร์มิลานจะพบกับโตริโน เวลา 20 นาฬิกาโบโลญญาจะพบกับอูดิเนเซ่ เวลา 23 นาฬิกานาโปลีจะพบกับโรม่า อาตาลันตาจะพบกับเอมโปลี และเวลาตี 1:45 ฟิออเรนติน่าจะพบกับซัสโซโล ทั้ง 5 คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต 1 และทูพรีเมียร์ HD4 โปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 31 เวลา 20 นาฬิกา 30 นาทีโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคจะพบยูนิโอนเบอร์ลิน คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง PPTV HD เวลา 22 นาฬิกา 30 นาทีไมนซ์ 05 จะพบ FC โคโลน และเวลาเที่ยงคืนครึ่งดาร์มสตัดจะพบไฮเดนไฮม์ โปรแกรมฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 31 เวลา 18 นาฬิกาเมตจะพบกับลิว เวลา 20 นาฬิกาลอริยองจะพบกับตูรูส แกงมงฟุตจะพบกับแลง เวลา 22 นาฬิกา 5 นาทีสตาร์บุกจะพบกับนิส แลนจะพบแบรด เวลาเที่ยงคืนโอลิมปิกลียงจะพบกับโมนาโก คู่นี้ถ่ายทอดสดทางทูสปอร์ต 2 และเวลาตี 2โอลิมปิกมาร์เซยจะพบกับลอง โปรแกรมฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 31 เวลา 17 นาฬิกา 15 นาทีไนเมเกนจะพบอาเซตอักมากสโวจะพบกับเฮลาเคินเวลา 19 นาฬิกา 30 นาทีสปาร์ตักรอตเตอร์ดัมจะพบกับโวเลนดัม RKC วันไวจะพบกับอูเทค และเวลา 21 นาฬิกา 45 วิทเทจะพบกับฟอร์ทูน่าซิทาร์ โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 31 เวลา 21 นาฬิกา 30 นาทีปอร์ติโมเนเซ่จะพบกับโมเรเลนเซ่ เวลาเที่ยงคืนเอสโตรินจะพบกับฟามาลิเคาและเวลาตี 2 ครึ่ง FC ปอร์โตจะพบกับสปอร์ติ้งลิสบอน โปรแกรมฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพในคืนนี้ก็เป็นเฟสที่ 2 หรือว่านัดที่ 34 ของฤดูกาลนี้นะครับเวลา 18:30 น.เซนเมเลนจะพบเรนเจอร์ และเวลา 21 น.ดันดี FC จะพบกับเซลติก โปรแกรมฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 34 เวลา 20 น.เพนดิสปอร์จะพบเคเซริสปอร์อารันยาสปอร์จะพบอิสตันบูลสปอร์เวลา 23 น.ลิเซสปอร์จะพบอันคารากูคู และแทบซันสปอร์จะพบกาซีอัมเตนะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลไทยลีก 1 กันบ้างนะครับ ในวันนี้ก็เป็นนัดที่ 26 เวลา 17:30 น.เชียงรายยูไนเต็ดจะพบกับราชบุรี FC เวลา 18 น.ตราด FC จะพบโปลิศเทโร FC และเวลา 19 น.ลำพูนวอริเออร์จะพบขอนแก่นยูไนเต็ด ทั้ง 3 คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทาง AIS Play ทั้ง 2ID และทาง 3BB ส่วนคู่เชียงรายยูไนเต็ดกับราชบุรี FC ก็จะมีถ่ายทอดสดทาง PPTV HD ด้วยนะครับ โปรแกรมฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นในวันนี้ก็เป็นนัดที่ 10 เวลา 12 น.โตเกียววาดี้จะพบอวิสปาฟุกุโอกะ ซันเฟรเช่โรชิมาจะพบคาวาซากิฟอนตาเล่ เวลา 13 น.กัมบะโอซาก้าจะพบกับคาชิมะแอลเลอร์ คาชิวะเรโซจะพบซากันทสุ และอุระวะเรดไดมอนด์จะพบนาโกย่าแกรมปัส โปรแกรมฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้ในวันนี้ก็เป็นนัดที่ 9 เวลา 12 น.โปฮันสตินเลอร์จะพบอินชอนยูไนเต็ด ชนบุฮุนไดมอเตอร์จะพบแทกู FC และเวลา 14:30 น.อุนซันฮุนได FC จะพบเชจูยูไนเต็ดนะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลเซกุนดาลิกาสเปนกันบ้างนะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 37 เวลา 19 น.สปอร์ติ้งคีคอนจะพบกับบีลูบีเวลา 21:15 น.เลอันโอเบโดจะพบกับเตเนริเฟ่อันกอนกอนจะพบเอเดนเซ่เวลา 23:30 น.เลบันเต้จะพบกับตาเคนาและอันเบียเดลิจะพบอูเอสกาและเวลาตี 2อันบาเซเต้จะพบกับเออีบา และโปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกา 2 ของเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 31 เวลา 18:30 น.เนิร์นแบกจะพบคันเซลู เวเฮนจะพบไกรเทอร์เฟิร์กและมาเดบวกจะพบกับออสนาบลุกนะครับ และนี่ก็คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ